ขอความเจริญ กับท่านผู้เข้าร่วมปฏิบัติ ผู้มีบุญทุกท่าน ในภาคเช้าของวันที่ 25 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันแรม1ค่ำ เดือน 3 คอร์สมาฆบูชา แล้ววันนี้มาถึงกลางทาง กลางทางเพราะว่าการปิดโครงการก็จะไปสู่วันที่ 28 นะ ก่อนเที่ยง นั้น การปฏิบัติยิ่ง เหลือน้อยคน ยิ่ง ง่ายยิ่งสบาย <laughs> ได้ปฏิบัติมากใครไปนอนมากใครลงไปมากก็จะเห็นชัดเจน <laughs> นั้นบางคนเวลามีคนมาอยู่มากบอกว่าคนเยอะเกินไปมันร้อนอึดอัด จริงแล้วถ้าเราสังเกตดูเวลาเรามาปฏิบัติในวันที่ สู่วันที่4เนี่ย ถ้าเราได้สำรวมดูตัวเอง นะ ทำตามเบสิก ที่เอามาวางหลักในการเจริญสติไว้เนี่ย ท่านรู้สึกปลอดโปร่ง รู้สึก ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมาก ต่างกัน ถ้าเราอยู่บ้านเราต้องรับผิดชอบ ตั้งแต่เรื่องกินเรื่องอยู่เรื่องคนใกล้ตัวดูแลทั้งหมด ค่อนข้าง มีภาระแต่ด้วยเหตุปัจจัยที่เราต้องอยู่แล้วก็ทำไป นั่นพอเราปฏิบัติธรรมพอเราไม่มีใครเป็นพระมีพระคนเดียวคือมีสติกำหนดเนี่ยมันจะรู้สึกว่า มันโปร่งสบาย ความโปร่งสบายความที่ปล่อยวางที่เราปฏิบัติทำจิตได้เนี่ย มันก็เราจำอารมณ์นี้ตัวนี้ได้นั่นพอเรากลับไปเนี่ยเริ่มอัปเกรดคำสอน เวลาเรากลับไปสู่การงานสู่ครอบครัว เมื่อก่อนอาจจะมีความฉุนเฉียวมีความหงุดหงิด แต่พอติดนิสัยที่เป็นบุญ คือวสีชำนาญเนี่ย พอกลับไปอยู่กับครอบครัวคนที่บ้านกับคนร่วมงาน อยู่อย่างเข้าใจอยู่อย่างมีความสุขเหมือนที่เราอยู่ที่วัดได้เนี่ยนั่นเรียกว่าธรรมะเข้าไปสถิตในจิตของผู้ปฏิบัติ แต่ส่วนใหญ่เรา ยังไม่ซึมซับเท่าที่ควร นั่นจึงพอมาอยู่ตรงนี้จึงบอกให้พยายามตั้งใจนะ ตั้งใจทุกอย่างพอตั้งใจตั้งใจนี่จะค่อยเข้าใจเพราะธรรมะเวลามันเกิดไม่สามารถจะกำหนดเวลาได้ ว่าเกิดตอนสายตอนบ่ายตอนค่ำ ตอนเที่ยงคืนหรือตอน ตีสี่ ด้วยเหตุปัจจัยอย่างนี้ อามาจึงวางระเบียบในการปฏิบัติของท่านทั้งหลายเนี่ยจึงไม่มีเวลา มีตอนเช้าตอนบ่ายตอนค่ำตอนดึกตอน สางมีหมดเลย <laughs> แต่ที่อื่นอาจจะมีการปิดสวิตช์หยุดปฏิบัติเช่น 4 ทุ่มไปนอน ตีสี่ลุกแต่ว่าตลอดไม่มีให้ปิดสวิตช์ต้องทำต่อเนื่อง พอเราด้วยความที่เราด้วยความไม่เคยชินเลยบางท่านที่ไม่เคยปฏิบัติไม่ด้วยความไม่เคยชินเนี่ย เรารู้สึกว่าอยู่ดึกมาก กลางวันก็ปฏิบัติมากเนี่ย มันเกิดความอึดอัด แสดงว่าท่านมีเวรกรรมมากเพราะท่านติดในความสบายเนี่ย นั่นเวลาเรามาปฏิบัตินะพอทำจิตได้สู้ความลำบากได้ เพราะลำบากที่มากที่สุดก็คือ จิตใจเราเนี่ยหมักหมมด้วยโลภะด้วยโทสะเป็นความลำบากที่เราสร้างความยุ่งเหยิงไว้มากมาย โดยเราไม่รู้ว่าจากที่เรามีความรู้สึกอึดอัดชอบหรือไม่ชอบใจหงุดหงิดทั้งหลายเนี่ยมาจากกิเลสที่อยู่ในใจของเราเองสะสมไปมากความเคยตามใจตัวเองด้วยความโกรธด้วยความ โลภด้วยความหลงเนี่ยมันหมักหมมในใจมาก พออะไรที่เราทำเพื่อความสะอาดสว่างสงบทำเพื่อความให้เกิดความบริสุทธิ์ของจิตใจเกิด กายวาจาจิตที่เกิดความบริสุทธิ์เราก็เลยมีความหงุดหงิด ท่านต้องเปลี่ยนความรู้สึกนะเวลาปฏิบัติ พอเหมือนถ้าเราทดเพราะคำสอนพระเจ้าเป็นวิทยาศาสตร์ นั่นเราสังเกตดู เมื่อก่อนอาตมาเนี่ย เวลา ไปปฏิบัติหรือมาเดินไม่เวลาไปนอกจากวัดเนี่ยออกจากวัดเนี่ยไม่ว่าจะไปสัมมนาที่ไหนก็แล้วแต่ มันปลอดโปร่งอ่ะ มันสบายไม่ต้องรับผิดชอบเลย นะ อยากจะเป็นแบบนั้นแต่ถาวรนั้นไม่ได้ แต่พอมาอยู่วัดปุ๊บเนี่ย รับผิดชอบทุกส่วนไฟสว่างหรือเปล่าไฟมืด น้ำมีหรือเปล่า <laughs> น้ำโยม มาวัดมีน้ำใช้หรือเปล่า ท่านเชื่อไหมว่าเนี่ยอาตมาจึงขอบคุณโยมทั้งหลายเนี่ย ที่ช่วยเจาะน้ำบาดาลกันนะ ตอนนี้ หมดความกังวลเรื่องน้ำแบบ 100% เลยนะท่านทำให้น้ำเต็มตลอดเลยน้ำเนี่ยมันจะ แป๊บเดียวเต็มหมดแป๊บเดียวเต็มหมด ถ้ามันหลุดมันลงพรึบเนี่ย ประมาณสักไม่เกิน30 นาที มันทำงานเต็มพื้นคืนเลย แต่เมื่อก่อนไม่ได้เวลาไม่มีไม่มันพังเนี่ย ทำงานเต็มเนี่ยต้องใช้เวลา5 วัน 5 คืนท่านลองคิดดูสิ มันจะพังอีกหรือเปล่าแต่มันพังไปลูกดอมิโนเนี่ยก็จะเสียหายเนี่ย จึงบางทีต้องนั่งพอนั่งมานั่งสวดมนต์มานั่งไหว้พระเลยจึงต้องแผ่เมตตาโยมที่บริจาค น้ำบาดาลเนี่ยช่วยเจาะน้ำบาดาลด้วยศรัทธาจนทำให้เจ้าวาด หมดภาระทางจิตใจอย่างมากเลยนะ พระท่านมาวัดแล้วเกิด มุตตามีนะมุตตาไม่มีน้ำใช้เนี่ยทำมาเป็นร้อยเป็นพันเนี่ยท่านลองคิดดูอ่ะไม่มีน้ำใช้มันจะทรมานขนาดไหนเพราะเราเคยใช้ห้องน้ำมันก็จะเต็มไปหมด เหมือนประเทศจีนสมัยยังไม่พัฒนาเนี่ย ถ้าใครไปประเทศจีนที่ยังไม่พัฒนาสมัยก่อนคนจีนเขาจะมีค่านิยม เข้าห้องน้ำเนี่ย ถ้ามีคนมาล้างให้เป็นมงคลเป็นบุญ <laughs> คนจีนเขาเชื่ออย่างนั้น เป็นค่านิยมเขาเลย นั้นการเข้าห้องน้ำไม่มีทางที่จะกดชักโครกไม่มีทางที่จะลาดท่านไว้เต็มไปหมด <laughs> นั่นคือวัฒนธรรมของเขาแต่ตอนนี้รัฐบาลประธานาธิบดี ท่านวางคนจีนให้ฝึกเป็นนิสัยต้องทำความสะอาด ทำความเข้าใจที่เคยหลงผิดต้องเปลี่ยนใหม่ การทำความเหมือน พอทำความสะอาดห้องน้ำมันจะทำให้ คนมาแล้วสบายใจเป็นการสร้างกุศล พอคนจีนไปไม่มีการล้างก็เป็นการสร้างบาปให้คนมามันเป็นบาปกรรมต่อตัวเองมากมายนั้นเวลาเราจึงบอกเวลาเห็นห้องน้ำท่านปฏิบัติธรรมจึง ที่วัดจึงไม่จู้จี้ พอท่านปฏิบัติถูกภัยเห็นที่ไหนก็ ทำให้คนสบายใจเป็นบุญของเรา เห็นสกปรกทำเลย เหมือน ถ้าวันเกิดเนี่ย มันเกิดบางทีเราไม่มีโอกาสไม่มีอาจจะไม่มีการไปได้ไปปล่อยปลาปล่อยเต่า ปล่อยนกปล่อยหมูปล่อยแมวเนี่ย วันเกิดเนี่ยเราเป็นชาวพุทธเนี่ยอยู่ข้างวัดไหน บางทีวัด บางทีบางวัดทุกวันนี้พระที่วัดนะบางถ้าเป็นชนบทบางทีวัดมีพระน้อยบางทีมีเจ้าวาดอยู่องค์เดียวทั้งเป็นทั้งเณรเป็นทั้งพระอยู่องค์เดียว <laughs> นั่นพอวันเกิดท่านก็ไปทำความสะอาดห้องน้ำที่วัดท่านเลยนะ ไปดูทำความสะอาดให้เป็นมงคลนะเพื่อให้คนมาโอ้ เจ้าวาดอยู่องค์เดียวยังห้องน้ำสะอาดเนาะเทวดาที่ไหนส่งคนมาช่วยดูแลอย่างนี้มันเป็นมงคลนะ นั้นบางทีการแก้เคล็ดนะแก้จิตใจที่สกปรกนั่นพอเราทำห้องความสะอาดน้ำเนี่ยพอไปทำความมันจะเห็นมันจะค่อยเห็นโอ้ความสกปรก ที่มันเกาะ ตามชักโครกที่มันเกาะตามมุมของห้องสุขาเนี่ย ไม่สะอาดเลยเนาะ พอเราขัดไป เอาถูไปมาสะอาดเพราะสะอาด พอท่านทำภาวนาไปเนี่ยแล้วมันจะเข้ามาสู่ใจเราใจเราเนี่ย มันไม่สะอาดด้วยอารมณ์ที่ร้อนไม่สะอาดด้วยความเอาใจตัวเองไม่สะอาดด้วย ไม่รอบคอบ ใช้อำนาจ ไม่ได้มีเมตตาเลยเราไม่สะอาดเลยมันจะเกิดสภาวะนั่นคือตอนที่ฉันถ้าท่านเจอติมันจะเกิดนั่นวันที่สี่เนี่ย จึงบอกว่าพอท่านมาปฏิบัติเนี่ย พอกำหนดจิตได้มันก็จะมองดูตัวเองไปมองตัวเองไปมองไปมองไปมันก็จะเห็นไฟฟืดมันเห็นพัดลมเนี่ย พัดลมเนี่ยเปิดร้อนเนี่ยพอเปิดแล้วมันเย็น พัดให้คนเย็น ต่อไปนี้เราจะทำตัวให้เหมือนพัดลม อยู่กับสามีอยู่กับภรรยาอยู่กับลูกอยู่กับคนร่วมงานอยู่กับพ่อกับแม่ต้องทำตัวเหมือนพัดลมให้เย็นอกเย็นใจ นะ ให้คนพัดให้คนเย็นอกเย็นใจนะเรียกว่าได้กรรมฐาน บางทีเราสอนบางทีคนพระท่านทั้งหลายในครอบครัวเลย พอมาเรียนกรรมฐานจึงเอาทุกอย่างในอารมณ์ในสิ่งแวดล้อมของเราทั้งหมดเนี่ยต้อง มาสามารถบอกปริศนาให้ลูกหลานเราฟังให้คนที่เรารักฟัง บางทีเหมือนอยู่ที่บ้านเนี่ยสามีบ่นจู้จี้จู้จี้ มันเป็นเรื่องน่ารำคาญไปเปิดไฟทั้งบ้านเลย <laughs> ไปเปิดไฟทั้งหมดให้เกิดความสงสัย <laughs> กลับมาจากว่าของตะลองทำไมเธอเป็นบ้าอะไรมาเปิดไฟทั้งหมดเลย เพราะเธอยังไม่สว่าง <laughs> ให้สว่างมันไฟ <laughs> ไปบอก <laughs> นั่นโยมนายที่ว่ามีสามีชอบ ใส่มนต์เนี่ย บางทีไปเปิดไฟไปเยี่ยมเปิดไฟทั้งบ้านเลย เธอทำแต่ความมืด <laughs> สอนปริศนา <laughs> นั่นตัวนี้สอนใจเราหมดนะแม้นสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ย พระราชาของแต่พระองค์ ในสมัย กรุงรัตนโกสินทร์ก็จะมีอาจารย์ ส่วนใหญ่ก็คือเพราะว่าความ เอาพระเป็นอาจารย์ส่วนใหญ่เพราะพระเนี่ย สันโดษ อยู่ง่าย แต่ความคิดเพราะคนที่อยู่ง่ายเนี่ยจะคิดเห็นอะไรมากมายคิดเห็นอนาคตคิดเห็นเพื่อต้องการให้วางแปลน นั้นสมเด็จพระอาจารย์โตเนี่ย พอด้วยพระองค์เมาหน่อยหน่อย จุดไฟเลยจุดตะเกียงไปเข้าวังเลย <laughs> จุดตะเกียงไปสอนเลย ในหลวงรัชกาลที่ห้าเห็นทำไมพระจุดตะเกียงมากลางวันแสกๆ <laughs> นั่นก็คือ ทำไม อาจารย์ทำไมต้อง จุดตะเกียงมาที่พระราชวังด้วยนะ มหาบพิตร ตอนนี้พระมหาบพิตรกำลังจะมืดแต่มาไม่รู้จะทำยังไงก็ให้สว่าง นะด้วยความมัวเมาเรื่อง บริวารที่เป็น พระมเหสีทั้งหลายเนี่ย ไม่สว่างมันมืด เป็นการสอนนั้นพวกท่านทั้งหลายเนี่ยไม่ลักกลับไปบ้าน <laughs> พอได้กรรมฐานไปสอนเอากรรมฐานทุกอย่างสอนใจได้หมดรอบข้างเราเนี่ย บางที เวลาเนี่ยถ้าวันที่สี่มันต้องเกิดนะถ้าไม่เกิดตั้งแต่ท่านปฏิบัติไม่ทำตามครูจุกจิกไม่สนใจเนี่ย ผิดครูมันจะไม่เกิด เช่น อยู่ที่บ้าน คนที่บ้าน <coughs> ไม่ค่อยมีระเบียบเนี่ย ไม่ค่อยรับไม่ค่อยค่อนข้างหยาบเนี่ย บางทีท่าน เอาอันนี้เอามีเก้าอี้อย่างเงี้ย โซฟาก็ได้ เอาผ้าที่เขาขายทุกวันนี้มีการขายแบบ สมัยใหม่เนี่ย แต่งสวยนั่งเย็นสบายนั่งแล้วนุ่มนิ่ม ซื้อไปเดี๋ยวเอาคุณนั่งก่อนนั่งก่อน <laughs> ทำไมจึงนั่ง นั่งแล้วสบายไหมวะ สบายนิ่ม นี่แหละคือกรรมฐานนี่แหละธรรมะคุณต้องทำให้คนที่ใกล้ตัวเราสบายเหมือนกับท่านคุณนั่งกำลังนั่งบนอาสนะนี้ ก็เรียกเป็นปริศนาสอนใจ เรียกได้กรรมฐาน นั่นอยู่กับคนร่วมงานอยู่กับคนบางคนเราพูด แบบ ตรงแล้วไม่เกิดนั่นต้องเอา สิ่งแวดล้อมทั้งหลายนี่สอนใจ นะสอนใจทั้งหมด นั่นแต่วันที่สี่เนี่ยต้องเกิดแล้ว แล้วก็ต่อไปก็คือพอนั่งตอนเย็นเนี่ย พอนั่งกำหนดไปเดี๋ยวมันจะเกิดนิมิตเห็นแสงสว่างปูบว่าปูบว่า โอภาสมันขึ้น นั่นคือท่านเรียกอารมณ์ของสมาธิ มันจะเกิด นะบางทีเห็นตัวเอง ดำปีเลยแต่คนกระฟาเนี่ยแม่ เพราะ เราซุ่มกลุ้มใจ <laughs> เนี่ยกลุ้มใจเลยแม้แต่เห็นรูปบางคนจึงเห็นตัวเองโอ้ทำไมเหมือนเทวดารูปสวยจังทำไมเราสวยจัง ก็นิมิต เพราะท่านได้ภาวนาได้ปฏิบัติแผ่เมตตาพ่อแม่ นิมิตพวกนี้ แต่บางท่านไม่เห็นนะแต่บางท่านเกิดนะ ถ้าเราจะเกิดรู้สึก เศร้าใจเนี่ยมันจะมองเห็น เกิดเห็นตัวเองเลย นะหรือบางทีบางท่านพอแผ่เมตตารู้สึกคิดถึงเช่นพ่อแม่เราไม่ได้อยู่บางคน พอแผ่เมตตาเนี่ยวันที่สี่เนี่ย พอแผ่เมตตาไปแผ่เมตตาไปเนี่ยบางที เห็นแม่ขึ้นมาเลย เห็นแม่ใส อยู่บนฟ้าเนี่ยเหาะมา แม่มาอนุโมทนา ที่หนู ลูกชายลูกสาวมันปฏิบัติไม่รู้นั้นพอนี้จะเกิดปีติน้ำตาไหลแบบถล่มทลายเลย ว่าให้บุญพ่อแม่ได้ นั่นจึงเวลาเรามาปฏิบัติจึงบอกที่เราพยายามให้บุญที่ ต้องให้ถึงรอบพยายามสำรวมพยายามกำหนด ดูตัวเองให้มากแล้วก็น้อมจิตไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะค่อยเปิด เพราะเรามีแต่ความหยาบไม่ว่าจะเป็นการยืนการเดินการนั่ง ไม่เคยทำบุญบางทีทำแต่อารมณ์ที่เป็นบาปนั่นพอมาเรียนวิปัสสนาจึงต้องเอาฐานรองที่เป็นบุญ การสำรวมการภาวนาการแผ่เมตตาการกราบการไหว้เนี่ยมันที่ท่านกราบเนี่ย พอกราบพยายามอธิษฐานจิตให้พ่อแม่ ให้บุญกุศลส่งผลให้ลูกหลานเนี่ย เดี๋ยวมันจะเปิดทางหมดจะเกิดความร่มเย็นนะ เรียกว่าให้บุญได้นั่นวันที่สี่ วันที่สี่เนี่ยตามหลักต้องเกิดนะ โดยรวม แต่ถ้าใครไม่เกิดตามหลักก็คือผิดครู ก็คือไม่ทำตามครูทั้งหมด นั่นพยายามปฏิบัติกรรมฐานต้องทำตามครูทั้งหมดนะทำอย่างมีความสุข มันที่เรา ด้วยเหตุด้วยปัจจัยเนี่ย ท่านรู้ไหมอ่ะเนี่ยมีที่มีดนตรีมาเล่นเนี่ย นี่มันเล่นเนี่ยถ้าคนที่ไม่เคยเข้าใจเนี่ยจะรำคาญ บางทีท่านมีใคร 2-3 คนนี่แหละเป็นคนที่บ้านน่ะ ไม่อยากจะฟังบางทีเปิดเสียงให้เขาฟังน่ารำคาญแต่ก็ต้องอยู่ด้วยกันต้องฟังทนฟัง <laughs> นี่กรรมมันตามมา <laughs> ต้องการสงบ <laughs> มันมาเลย <laughs> มันมาก่อกวนให้เพื่อนลำบากไปด้วย นั่นต้องมีในนี้หลายคนที่เคยสร้างเวรกรรมนี้ สามีไม่อยากฟังภรรยาไม่ค่อยอยากฟังก็เสียแกล้งเปิดดังๆไปเลย มันจะไปไหนได้อยู่ไปฟังเนี่ยนี่แหละพอมาเรียนให้วิชาเกิดความสงบมันมาเลย มันตามมาเนี่ย แต่ถ้าท่านได้อารมณ์กรรมฐานวันนี้เป็นวันมีบุญบารมีไม่ต้องไปจ้างไม่ต้องไปหาใครมาเล่นดนตรีให้เราฟังสบาย สบายใจดี แต่ท่านเชื่อไหมว่าถ้าเราทำกรรมฐานกำหนดจิตได้กำหนด ได้ยินกำหนดเบสิกได้เนี่ย สมาธิเราเนี่ยถ้ากำหนดได้เสียงขนาดนี้สามารถดับไม่ให้มันยินไม่ให้ได้ยินได้นะ จิตเราเนี่ยกำลังมาก ที่จะสามารถปิดเสียงอยู่ข้างตัวไม่ให้ดินก็ได้ได้ยินก็ได้ไม่ได้ยินก็ได้นะ ก็เกิดสมาธิ นะ นั้นถ้าพูดอย่างนี้บางทีโยมไม่เคยปฏิบัติเอ๊ะเป็นไปได้หรือ เดี๋ยวถ้าท่านกำหนดตามครูบอกเดี๋ยวมันจะเกิดเอง นะมันจะเกิดโอ้เสียงแม้แต่เสียงดังไม่ต้องการให้ดังให้ได้ยินก็ได้ นะแต่อาตมาได้พิจารณาแล้วว่าต้องมีคนผู้ปฏิบัติในเนี่ยเกิน5 คน ที่สร้างเวรสร้างกรรม <laughs> ที่บ้าน <laughs> เช่นคนที่บ้านไม่อยากฟังเพลงมากนี่เปิดให้ดังเลย <laughs> ก่อความรำคาญเลยกรรมนั้นมา <laughs> กรรมนั้นมันตามมาที่วัดเนี่ยงั้นถ้าท่านเข้าใจนี้มันจะสบายนะ แต่ถ้าแบบอาตมาเขาฟังว่า แต่อาตมาทำใจปรับจิต เพราะเราไม่ค่อยอยากฟังเพลงนะนั่นที่ว่าของตลอดจึงไม่มี งานใดๆไม่มีเปิดเพลงมีพุทธังสรณังคัจฉามิเป็นเพลงที่เพราะที่สุดของวัดคลองตาลอง <laughs> เป็นสโลแกนของวัดคลองตาลองงานขนาดไหนก็ไม่มีเพลงร้องเพลงหรอกมีแต่พุทธังสรณังคัจฉามิพุทโธโชคดี <laughs> เป็นเพลงที่เพราะที่สุดนะ นั้น <coughs> พอมีคนเปิดเล่นอย่างเงี้ย บุญดีแท้เนี่ยโยมที่มาปฏิบัติต้องเป็นคนที่เคยชอบดนตรีจึงมีคนมาเล่นให้ดูเปิดให้ฟัง นั้นพอทำอย่างนี้ได้ใจมันก็จะไม่เกิดความรำคาญ พอถ้าท่านปฏิบัตินะมีความรำคาญกับเสียงรบกวนเนี่ย ท่านยังไม่เข้าใจต้องปรับจิต อย่าเอาจิตไปผูกพันแก้ที่ใจเลย พอแก้ที่ใจต่อไปมันพอมีสมาธิเนี่ยคน ลูกหลานครอบครัวบริวารการงานที่มันสร้างความวุ่นวายเราจะปรับจิตได้ เราจะมองคนรอบข้างเราเป็นคนน่าสงสารเป็นคนน่ามีความสุขด้วย มองไปโอ้ไม่น่ารู้เรื่องไม่ยังไม่รู้เรื่องเลยในลูกหลานเราเนี่ย น่าสงสารมาก มันจะเกิดความเมตตาทันที แต่จะเกิดตรงนี้ได้เนี่ย ท่านต้องเจริญสติแผ่เมตตาไปเป็นทุกตารางนิ้วในบ้านทุก บางที พูดอย่างนี้บางทีถ้าใครมีศรัทธาลองทดสอบดู ในบ้านของท่านน่ะเดินแผ่เมตตาทุกตารางนิ้วเลย <laughs> แผ่เมตตาทุกตารางแผ่เมตตาคนที่บ้านเนี่ยมายืนตรงนี้ต้องมีความสุขยืนตรงนี้ต้องเกิดปัญญา ท่านลองทำดู ทำไมมาที่วัดของตาลองท่านเชื่อไหมบางคนไม่เคยมานอนที่วัดเลยไม่เคยเกิดมาทั้งชีวิตไม่เคยมาวัดไม่เคยปฏิบัติธรรม แต่พอมาบางทีบุญเคยสร้างกันมาพอมามันรู้สึกปลอดโปร่งรู้สึกสบายใจนะ มาแล้วอยากมาอีก เพราะ มีผู้มีบุญมาปฏิบัติ ด้วยการแผ่เมตตาให้ท่านทั้งหลายที่ได้มาช่วยสืบศาสนาในการรูปแบบของการปฏิบัติขออำนาจของพระพุทธมงคลขออำนาจของพระไตรเนี่ย ให้เกิดความสุขความเจริญให้พบสิ่งดีงาม สิ่งที่เป็นปัญหาถ้าบุญวาสนาพอไม่มากเกินไม่มีเวรกรรมมาก ให้พ้นเคราะห์กรรมที่ไม่ดีให้มีวาสนาพบสิ่งดีงามท่านเชื่อไหมมีโยมคนหนึ่งแกหน้าตาใหญ่ๆแกศรัทธาอาตมามาก ศรัทธายังไงท่าน เพราะช่วงที่ มรรคทายกนำทาง ขออาหารเป็นมงคลเนี่ย อาตมาก็จะบอกว่า พระสงฆ์ทั้งปวงอนุญาตให้ท่านอาหารให้ท่านทั้งหลายอาหารที่ให้ขออนุญาตให้อาหารที่ทานให้ท่านทานนี้เป็นยา ทานแล้วมีปัญญานะ เกิดความสุขความเจริญแกจำคำนี้ แกตักอาหารแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อให้อาหาร ทานแล้วหมดร่มไผ่แกก็เลยทานไป เกิดปีติท่าน บอกจะฟอกไตไม่ต้องฟอกเลย เพราะแกเชื่อ <laughs> แกบอกว่าเนี่ยเกิดจากตัวนี้จริงๆเลยหลวงพ่อ แกจับอารมณ์ได้ นั่นจิตที่เรากำหนดได้เนี่ยนั่นแต่เมื่อกำหนดทุกอย่างมันต้องเกิดปีติท่านจำไว้ในการปฏิบัติในการปูพื้นฐานถ้าเกิดปีติมัน จะอัปเกรดเกิดศรัทธา แต่ถ้าปฏิบัติมันหอบมันล้ามันเหนื่อยมันเจ็บมันปวดน่ะมันร้อนทรมาน อย่างนั้นต้องพยายามแนบเนียนสุดละเอียดที่สุดนะ นั้นเวลาบางทีมาอยู่วัดคลองตะลองเนี่ย บางทีเดินจงกรมนั่งสมาธิเดินลงไปเดิน ย้ายโยมเดินลงบันไดขึ้นบันไดลงไปที่โรงครัวหรือลงไปที่ฐานะ ไปห้องน้ำพยายามเดินแผ่เมตตาทุกก้าวเลย พอจำเป็นอานิสงส์ได้เรากลับไปบ้าน เวลาคนที่บ้านไม่อยู่อยู่คนเดียวนะเดินแผ่ทุกตารางนิ้วเลยในบ้าน <laughs> แล้วก็จะเห็นแล้วค่อยพิจารณาดูมันจะเปลี่ยนไหม คนในบ้านจะเปลี่ยนไหมเพราะเอาความเย็นมาให้สูงสุดแล้วอธิษฐานจิตเดินแผ่เมตตาอธิษฐานจิตเดี๋ยวบางทีเห็นความเลย นะเพราะหลายเรื่องที่อาตมาได้เห็นโยมที่มีปัญหาเวลามาพอมาเจอปุ๊บ พูดไปเข้าใจง่ายเลยแล้วก็เอาไป ปฏิบัติตั้งแต่มาบอกท่านหลวงพ่อ รู้ไหมว่าโยมตั้งแต่ทำตามหลวงพ่อดีทุกอย่างในครอบครัว ไม่ต้องวุ่นวายเลยเมื่อก่อนไม่ว่าจะเป็นเรื่องสามีไม่ว่าจะเป็นลูก มีแต่ต้อง ใช้อารมณ์มีแต่ต้องใช้อำนาจแต่ตั้งแต่โยมเรียนวิชานี้ไปเนี่ยไปทำ จะบ่นจะว่าให้แม้จะทำกับข้าวกับแพ้เมตตาไปเปลี่ยนหมดเลยหลวงพ่อ เย็นทั้งบ้านนะ นั้นต้องเกิดจากการปฏิบัตินะ แต่เมื่อเกิดจากการปฏิบัติด้วยเกิดปีติเนี่ย แต่ส่วนใหญ่พวกท่านทั้งหลายปฏิบัติใหม่เนี่ยพอเกิดปีติเนี่ยเราอธิษฐานจิตไม่เป็น เพราะมันลืม ความสุขนี่มันจะลืม นั้นเวลาเกิดสภาวะธรรมต้องกำหนดให้ได้กำหนดแผ่เมตตายกบุญให้ เพราะพวกท่านต้องการฝุ่นของการปฏิบัติต้องการได้ลูกดีต้องการได้สามีได้ภรรยาดีต้องได้งานดีต้องได้ บริวารดี ท่านเรียกว่าฝุ่นของวิปัสสนากรรมฐาน นั้นพอเกิดตรงนี้เราอธิษฐานจิตตัวนี้เจาะจงไปเดี๋ยวจะเห็นตามมาเลย นะ เห็นความเปลี่ยนแปลง นะ แต่มาว่าจะพูดเรื่องสักเรื่องหนึ่งพอดูเวลาหมดพอดี <laughs> แม่เป็นกรรมข้อนี้แปลกมาไม่ได้พูดเลย <laughs> ไม่ค่อยได้พูด <laughs> เพื่อต้องการให้ได้ปฏิบัติเพื่อไม่ให้เสียเวลาจะถวาย พระบัตรเปลี่ยน อาจารย์ทูหมอด็อกเตอร์ได้นำท่านทั้งหลายปฏิบัติต่อไปนิมนต์ครับ
ขอนิมนต์พระสงฆ์กราบพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าคุณ พระภาวนาพัฒนานุสิทธิ์พร้อมกัน กราบ กราบ กราบ